สวัสดีครับ อยู่กันกับช่อง fun volleyball ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมกันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นข่าวของวอลเลย์บอลทีมชาติฟิลิปปินส์ล่าสุดเนี่ยสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งชาติฟิลิปปินส์หรือว่า พี เอ็น วี เอฟ นะครับประกาศว่าวอลเลย์บอลหญิงและชายทีมชาติฟิลิปปินส์จะมีกำหนดลงแข่งอุ่นเครื่องกับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน VNL ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพฟิลิปปินส์รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพใน VNL สองพันยี่สิบสอง นี้ทั้งในประเภททีมหญิงและทีมชาย จัดที่สนามสมาร์ทอาราเนตาโคลิเซียมในกรุงมะนิลานะครับ ซึ่งทั้งทั้งที่ทีมชาติฟิลิปปินส์เองเนี่ยก็ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน VNL ในครั้งนี้ด้วยนะครับ แต่ดันเสนอตัวเองเป็นเจ้าภาพเขาคงเอาใจแฟนๆวอลเลย์บอลเขาแหละนะ นอกจากนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ยังได้เชิญ สี่ ทีม เพื่อเตรียมลุยอุ่นเครื่องกับตนประกอบไปด้วยทีมหญิงไทย ทีมหญิงญี่ปุ่น ทีมชายญี่ปุ่น และทีมชายเยอรมันนะครับโดยกำหนดแข่งขันที่สนามที่ฟิลิปปินส์จะกำหนดเขาจะกำหนดเองนะครับ โดยมีโปรแกรมดังนี้นะ ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นประเภททีมหญิงในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาฟิลิปปินส์พบกับทีมชาติไทยนะครับ ก็น่าติดตามนะ รอเชียร์กันได้เลยครับ และในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ในเวลา สิบห้า นาฬิกาฟิลิปปินส์พบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ส่วนในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็เป็นประเภททีมชายนะครับ ในเวลา สิบห้า นาฬิกาทีมชายฟิลิปปินส์พบกับทีมชายญี่ปุ่น และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนในเวลา สิบห้า นาฬิกาฟิลิปปินส์พบกับเยอรมันนะครับ สามารถติดตามและก็รอเชียร์นะครับ หลังจากที่แฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์เนี่ยทราบว่าทีมหญิงนะครับของฟิลิปปินส์จะลงอุ่นเครื่องกับทีมไทยและญี่ปุ่น ต่างก็ออกมาคิดเห็นกันนะครับว่าทำไมถึงไม่เลือกทีมในยุโรปหรือว่าอเมริกาทำไมเลือกไทยและญี่ปุ่นนะครับ เพราะตัวผู้เล่นของยุโรปและอเมริกาเนี่ยเขาสูงมากฟิลิปปินส์จะได้ประชันกับทีมระดับโลกบ้างในนี้นะครับ สำหรับผมนะคิดว่าสมาคมฟิลิปปินส์เนี่ยน่าจะเชิญทีมยุโรปหรือว่าอเมริกามาแล้วแหละ แต่เขาคงไม่ตอบรับนะครับ เลยต้องเชิญทีมไทยแล้วก็ญี่ปุ่นแทน แต่ก็น่าจะเป็นแมตช์ที่น่าติดตามและก็น่าชมอยู่นะครับ ด้านแฟนวอลเลย์บอลของไทยเนี่ยก็บางส่วนก็บอกว่าโอเค และก็บางส่วนก็ไม่โอเคนะครับที่ทีมไทยจะลงอุ่นเครื่องกับฟิลิปปินส์แฟนวอลเลย์บอลที่บอกโอเคเนี่ยก็บอกว่าดีนะให้น้องๆสำรองเนี่ยลงแข่งจะได้เพิ่มประสบการณ์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่แฟนวอลเลย์บอลส่วนที่ไม่โอเคเนี่ยก็บอกว่าเสียแรงเปล่าๆ เสี่ยงรับบาดเจ็บอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ตามนี้นะ ผมก็ไม่อยากคิดเห็นอะไรมากนะครับ ให้แฟนๆวอลเลย์บอลคิดเห็นกันเอง และนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดของทีมชาติฟิลิปปินส์ที่จะลงอุ่นเครื่องนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ